ครับนี้การทำชาข้าวคั่วนะครับ ชาข้าวคั่วกันนี้ก็ข้าวที่คั่วอยู่ในพันกขสี่สามนะครับ
ตอน ตอนนี้เริ่มจะแตกแล้วนะครับอ่าเริ่มเริ่มจะ
สี่สาม โดยคุณนิวชัยพลนะครับ
น้ำตาล
จะแตกแล้วนะครับ
อันนี้เป็นเมนูของชุมชนบ้านแหลมของเรานะครับ ในโครงการเชฟ
ข้าวตอกสักหน่อย
เขาเรียกว่า Localchef ของธนาคารกรุงไทยนะครับ
คั่วเหมือนข้าวข้าวคั่วค่ะมันจะได้หอมแต่ถ้าแตกเยอะมากไปก็ไม่ดีจ้ะให้พอสมควรเนี่ยก็เริ่มหอมแล้วค่ะ
พอขอขอขอสื่อสารนี่มันผลผลิตน้อย
พอดีผ่านมันเริ่มนะมันจะแรงไปก็จะไหม้ไวถ้า
โตช้ากว่าโตยากกว่าปลูกยาก
อย่างนี้มันจะได้ ช้าหน่อย
ก็ระหว่างรอก็สามารถที่จะชิมชาได้นะครับ ตอนนี้
ยากกว่าปลูกยากกว่า
มีน้องนะครับทีมงานมาเสิร์ฟแล้วนะครับ เพื่อนเราเองนะครับ
นี่นะครับ ชาข้าวคั่วนะครับ
น้องเจมส์น้องเจมส์นะครับอ่ามือ
อันนี้คือจุ่มกับน้ำร้อนเหรอคะ
ใช่ครับใส่น้ำร้อนนะครับ
ชงนะครับ
ใช่ค่ะ
อุดหนุนสินค้าชุมชนได้นะครับ ซองละอันนี้ซองละ
เนี่ยลูกทำเป็นปลาตะเพียนแบบเนี้ยค่ะ
พี่พี่พรนี่ซองกี่บาทพี่พร
สองร้อยค่ะ
สองร้อยสี่สิบซองเนี่ย
สามสิบซอง
สามสิบซองนะครับ
ถ้าชาใบเตยจะสี่สิบซองค่ะ ถ้าข้าวคั่วสามสิบเนี่ยค่ะเนี่ยเราพอพอ
อ่าโทษจะขยับ
อ่า
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยเราก็จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราแบบนี้ค่ะ
อ่านี่
แล้วเราก็จะมาห่อเนี่ยทำเป็นปลาตะเพียนนะคะ โลโก้เรา
อ่า
ของชุมชนป้าก็จะทำแบบเนี้ยค่ะ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาดื่มกัน
คุณสมบัติอะไรครับคุณแม่ครับ
ก็ช่วยบำรุงหัวใจค่ะ
บำรุงหัวใจ
ค่ะ แล้วก็ช่วยลดเบาหวาน
นะครับ ลดเบาหวาน
ลดความดันค่ะ
ลดความดัน
จากเบาหวาน
ซับจาง
ทับจางไม่ได้เราต้องขยันทำจ้ะ
นึกว่าจะมีแบบโครงการนะฮะว่าช่วยลดซับจางอะไรประมาณ
จ้ะ
ครับใครสนใจนะครับมา
เนี้ย
จ้ะใครสนใจก็ช่วย
ที่ชุมชนบ้านแหลมนะครับ มาชิมชาข้าวคั่วนะครับรับกับพัฒนามาจากโครงการ Localchef ธนาคารกรุงไทยนะครับผม จริงๆเรามีทั้งหมด 6 เมนูนะครับเราดูให้เห็นแค่วันนี้
อันอันนี้อันนี้ห่อเท่าไหร่ครับคุณแม่
1 เมนูก่อนนะครับ
อันนี้สองร้อยมีกี่ห่อจ๊ะ
สามสิบห่อ
30 ห่อ
สามสิบห่อสามสิบซองนะครับ มีใครจะประเดิมไหมครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นชาใบเตยก็สี่สิบซองค่ะ
ครับ
พี่อ๋อพี่จิ๋วประเดิมนะครับมาพี่จิ๋ว
อ่า พี่จิ๋วเขาเสียงปรบมือจิ๋วด้วยครับ
คุณแม่ครับ
กำ
คนที่ประเดิมเนี่ยต้องมีของแถมให้นะคุณแม่
นี่ครับ
อ่า
ค่ะ แล้วแถม
เป็นรอยยิ้มครับรอยยิ้ม
ลายยิ้ม
หอมแก้มอยู่
หอมครับอ๋อ
ฮะของแก้มนี่
หอมนิวหอมแก้มนิวอีกแล้ว
อามาโดคอลลาเจน
อันนี้นะครับ
อ่าอ่า
ขอบคุณครับอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนิวเอ่อน้องนิวชอบ
ให้คนหนึ่งเป็นคนผู้มอบให้เลยดีกว่า อ่า